อยอะดูสู้ชีวิตดูสู้ไม่ถอยนะคะ เป็นคนอึดนะคะ แล้วก็บางครั้งเป็นคนที่ชิลๆอ่ะคือคุณทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ซึ่งบางทีงานมันหนักมากๆเลยนะ แต่คุณก็แบบสู้อ่ะ คุณเป็นคนลุย คุณเป็นคนใจร้อน บางครั้งดูมีความทะเยอทะยานนะคะ แต่ในความแบบ อดทนของคุณอะทรหดอดทนของคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดอะถ้าสมมติว่าใครไม่ได้รู้จักคุณหรือไม่ได้มาอยู่ตรงเนื้องานจริงๆเขาจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันดูสนุกสนานวะดูเหมือนแบบไม่จริงจังเลยทำงานเป็นไหมเนี่ยทำไมถึงดูแบบว่า ดูชิลๆดูยิ้มดูร่าเริงดูหัวเราะดูเหมือนไม่ได้ไม่ได้จริงจังแต่พอเขามาเห็นคุณจริงๆหรือมาเห็นตอนเวลาคุณทำงานจริงๆอะคุณคุณไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคุณทำเต็มที่แล้วคุณก็สู้เต็มที่ด้วยแต่บุคลิกของคุณไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะคุณจะยิ้มคุณจะแบบว่าไม่ได้เอาปัญหานั้นมาทำให้แบบเครียดหรือว่าถึงเครียดก็ตามแต่คุณไม่ได้ทำให้แบบบรรยากาศมันแบบว่าดูอยู่แย่หรือว่าดูแบบว่าเออเครียดลงไปอ่ะ แล้วคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ดีนะคะแล้วก็แบบ คุณจะเป็นคนสู้เป็นคนแบบ เต็มที่แล้วก็ทำแบบว่าถ้าสมมติว่าใครมีปัญหานะคุณพร้อมลุยคุณพร้อมชนน่ะซึ่งเขาก็แบบว่าถูกใจคุณตรงนี้นะคือแต่มองแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทเขาก็จะเอาออกแนวหมั่นไส้ว่าเหมือนคนเนี้ยที่เล่นที่จริงดูไม่จริงจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วว่าคุณก็แค่ รู้อะว่ามันจะต้องจัดการยังไง เพราะว่าคุณมีความเชื่อไงว่าทุกสิ่งในโลกอ่ะล้วนล้วนล้วนกระทำด้วยเหตุและผล คุณเชื่อว่ามันมีเหตุและมีผลของมันแล้วมันแก้ไขได้ไม่ได้งมงายมากจนเกินไปหรือไม่ได้แบบว่าเออ มันทุกอย่างอ่ะมันมีเหตุผลของมันคุณคิดแบบนั้นแล้วคนอื่นนะคะเขาก็เลยแบบว่าแรกๆไม่เข้าใจคุณก็จะมีคนแอบหมั่นไส้คุณแหละแต่พอหลังๆอะถ้าสมมติว่าได้มาทำงานหรือมาเรียนรู้กันจริงๆเขาจะเห็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นนะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ